ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยถูก ถูกที่สุดในโลก มาแล้วครับ
ถูกที่สุดในโลก มาแล้วครับ ปุ๋ยมังกรเพชรและไก่สยาม สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์ผสมเคมีประสิทธิภาพสูง มีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรอง และอาหารเสริมในกระสอบเดียว ช่วยปรับสภาพดิน ปรับค่า pH ให้เป็นกลาง ลดความเป็นกรดและด่าง เพิ่มออกซิเจนในดิน เห็นผลเร็วที่สุดใส่ยางพารา ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ ใบเขียวนานล่นช้า เปลือกนุ่มกรีดง่าย น้ำยางไหลเสมอ เปอร์เซ็นต์สูง ป้องกันหน้ายางตายนึ่งใส่ปาล์มต้นสมบูรณ์ใบเขียวนานทลายใหญ่ เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง ขอกราบเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องพบกันที่โรงเรียนวัดท่ายาง ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 11 กรกฎาคม 2556 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ราคานี้วันเดียวเท่านั้นกับโปรโมชั่นเบาๆ 1 ชุด 40 กระสอบ แถมอีก 10 กระสอบ ในราคาเพียง 19,999 บาท พร้อมรับฟังบรรยายและรับประทานอาหารฟรี สอบถามเพิ่มเติมโทร 080 101 4292 080 054 3718 และ 085 662 4809